เทรดโดยใช้สัญญาณจากทุนหลักร้อยเป็นหลักพันทำได้จริงไหม ไปดูคลิปนี้กันครับ ก็มาเริ่มเทรดกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใช้เป็นโบรกเกอร์ของ iq option ครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยหรืออยากสมัครใหม่นะครับ เปลี่ยนสกุลเงินเนี่ย ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ก็จะมีทั้ง iq option quotex แล้วก็ olymptrade ครับ เมื่อสมัครแล้วนะครับเขาก็จะมีบัญชีทดลองให้ใช้เนาะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเทรดด้วยกันได้เลยครับ มาอันดับแรกเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่ากลุ่ม Signal ของผมเนี่ย ก่อนที่เราจะมาเทรดด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาในกลุ่มปุ๊บเทรดได้เลยนะครับ เราต้องไปเรียนเลเวล1เลเวล2เลเวล3ก่อนครับ ตามรูปนี้เลยเนาะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานของแท่งเทียนนะครับ พื้นฐานของ เส้น trend line เส้นอะไรต่างๆ แล้วก็ indicator เนี่ยต้องเรียนให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเทรดด้วยกันเนาะ ซึ่ง ถ้าถามว่ามันยากไหมนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดท้ายคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราก็ ค่อยไปดูเนาะ ส่วนต้นคลิปเนี่ยเราจะสอนในเรื่องของเทคนิคก่อนนะครับ เผื่อใครอยากจะรู้เรื่องเทคนิคว่าเราเทรดยังไงนะครับ โอเค ก็มาดูเทคนิคกันก่อนครับ อันดับแรกนะครับ เราดูสังเกตเนี่ย เทรนเนี่ยมันจะเป็นเทรนลงใช่ไหมครับ เทรนลงแล้วสังเกตว่าแท่งแดงเนี่ยจะมีมากกว่าแท่งเขียว เรามองว่าเป็นโมเมนตัมขาลง เราจะหาจังหวะเทรดลงครับ แต่จังหวะเทรดลงของเราเนี่ย เราต้องรอกราฟเนี่ยย่อขึ้นไปชิดเส้นมากที่สุด <coughs> หรือชิดแนวมากที่สุด เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเส้นแนวรับครับ กราฟทะลุลงมาแล้วก็จะกลายเป็นแนวต้าน ประมาณนี้นะครับ เรารอย่อ ตรงนี้นะครับสังเกตดูนะผมจะรอกราฟย่อก่อนแล้วก็เข้า ประมาณนี้ โอเค เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรรอย่อมากกว่านี้นะครับ แต่มันจะหมดเวลาแล้วเนาะ ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเก่าแล้วเนาะ ก็ประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีได้ละ ก็ที่ผมเอาคลิปเก่ามาบรรยายเพิ่มเติมเนี่ย เพราะหลายๆคนนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นคลิปนี้เนาะ ผมก็เลยเอามา rerun ใหม่นะครับ แล้วก็มา พากย์ใหม่ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าการเทรดสัญญาณของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคที่เราเทรดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค เพราะว่ากลุ่มสัญญาณของเราเนี่ยมีมานานละ แต่ก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ โอเค ไม้นี้ก็ win ไปนะครับ ตามที่เราบอกเลยนะครับ ต่อไปครับไปไม้ถัดไปได้เลย <coughs> ตรงนี้นะครับเราดูกราฟก่อนนะครับ ตรงนี้ผมเด้งขึ้นมาแล้วว่า EUR USD เนี่ย ปิดแดงพุท3นาที ก็คือปิดแดงแล้วเนี่ยเราสามารถกดลงได้นะครับ ใน3แท่ง หรือจะลงแท่งเดียวก็ได้ 2 แท่งก็ได้ 3 แท่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในกลุ่มของผมเนี่ยที่ผมบอกไปอย่างเงี้ย คือคนที่เขาเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะรู้ว่าต้องกดที่1นาทีหรือ2นาที หรือ3นาทีเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนที่ถนัดนะครับ บางคนเทรดยาวก็อาจจะจบ3แท่ง บางคนเทรดสั้นก็จะจบแท่งเดียวประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เสี่ยงนิดนึงเนาะแต่ทำไมผมถึงกดนะครับเพราะว่าผมมองว่า มันเป็นเทรนลงแล้วก็เป็นโมเมนตัมขาลงเนาะ แล้วอย่างหนึ่งคือผมบอก put ไปแล้วผมก็ต้องกด <laughs> ไม่ใช่ครับคือเรามองว่าเป็นโมเมนตัมขาลงด้วยเนาะแล้วเราก็มองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะมีแรงลงอยู่นะครับ และอาจจะรีบไปนิดนึงด้วยก็ได้เนาะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าหลายๆคนเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าในกลุ่มเนี่ยน่าจะกดบ้างไม่กดบ้างเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยไม่ fix นะครับว่าจะกดหรือไม่กดบางคนกดสวนทางก็มีครับผมบอกกด put เขากด call กันเต็มเลยผมแพ้คนเดียวประมาณนี้ก็มีเยอะแยะครับซึ่งกลุ่มของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มที่ บอกตัวนี้กดขึ้นบอกตัวนี้กดลงไม่ใช่ครับคือเป็นกลุ่มที่เรียนไปด้วยกันฝึกไปด้วยกันครับประมาณนี้เนาะ ขอมาขายของนิดนึงนะครับซึ่งไม่ได้ขายมาหลายคลิปละ ซึ่งหลายๆคนก็งงว่าเฮ้ย NUMBER9มีคอร์สด้วยเหรอมีสัญญาณด้วยเหรอนะครับก็วันนี้เราก็มาบรรยายบรรยากาศในห้องเรียนให้ดูเนาะ <coughs> ตรงนี้นะครับก็คือผมบอก USD CHF Call 2M หรือ 2 นาทีนะครับก็คือกดขึ้นนั่นเองเนาะ เราก็จะพิมพ์กันเล่นหยอกๆกันในกลุ่มนะครับว่า จริงๆแล้วในกลุ่มเนี่ยอาจจะมีคนพูดคุยนะครับแล้วก็ พูดคุยได้เนาะแต่ผมก็ไม่ได้แคปมาเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ากดคอขึ้นไปนะครับแต่กราฟเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแพ้นะครับเนื่องจากว่า เราเข้าที่ปลายเทรนแล้ว สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราจะกดซื้อเนี่ยเราต้องรอกราฟย่อก่อนทุกครั้งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเรากดแล้วเนี่ยมันติดปลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง ก็ถ้าเราชนะก็ดีไปแต่ถ้าแพ้ก็ คงต้องแก้ไม้นะครับเพราะว่า2นาทีเนี่ยก็คือ2แท่ง ผมเนี่ยเป็น คนชอบจบเร็วก็คือจะ1นาทีจบ ประมาณนี้นะครับ1นาทีเราก็จะจบแล้ว ไม่อยากเทรดนานนะครับประมาณนี้ ไม้นี้เราก็แพ้ไปนะครับ5เหรียญ นี่ที่ผมวงไว้ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้เรามองว่ากราฟเนี่ยมันเป็นลักษณะที่แท่งเขียวมากกว่าแท่งแดงแล้วก็แรงซื้อเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมกดอีกแท่งเนี่ยมันก็ไม่ติดล่างสุดมันก็ไปติดกลางแท่งเหมือนเดิมซึ่งผมมองว่า กราฟแรงด้วยเน็ตผมก็ช้าด้วยนะครับ หลายๆอย่างเนาะ เห็นไหมครับสังเกตดูแท่งเขียวเนี่ยจะมากกว่าแท่งแดง แท่งแดงก็มีใช่ไหมครับบางคนสังเกตว่าเฮ้ยแท่งแดงก็มีนะ แต่ลองนับแท่งดูดีๆครับว่าแท่งเขียวเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนในกลุ่ม Number9Option ได้เนาะก็จะ มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3และแต่ละเลเวลเนี่ยก็ต้องยังไงเดียก็ต้องมีแบบทดสอบนะครับ เพื่อผ่านแต่ละเลเวล โค้ชคอปเตอร์เนี่ยตรวจโหดมากครับ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเห็นเนี่ยเข้าไปดูได้ บทที่ 1 ก็โหดแล้วครับ แต่บทของผมเนี่ยเริ่มง่ายขึ้นเนาะก็สามารถไปดูได้นะครับ โอเคมาติกี้ก็ win ไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่า EUR USD put 2 นาทีนะครับ ปิดแดง put 2 นาทีก็คือว่าแท่งถ้าแท่งนี้ปิดแดงเราสามารถกดลงได้นะครับ แต่มันไม่ปิดแดงครับ เราก็ส่งสัญญาณ CS ไป CS ก็คือ กับสัญญาณนะครับ Channel คือกลับสัญญาณ กลับสัญญาณจาก put เนี่ยกลายเป็น call นะครับ จริงๆแล้วผมจะ call นะครับไม้นี้ แต่คือผมกด put ไปแล้ว คือสังเกตดูนาทีครับ 17:28 ใช่ไหมครับ แต่ผมบอก 17:29 29 เนี่ยคือกลับสัญญาณ แต่ผมกด put ไปแล้วนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเรา คือ เอาง่ายๆการเทรดนะครับมันไม่มีแน่นอนอยู่แล้วเนาะบางครั้งเนี่ยกราฟเนี่ยมันอาจจะวิ่ง วิ่งยังไงวิ่งไม่ตรงรูปแบบของมันเนาะ เรามองว่าลงแต่จริงๆแล้วมันขึ้นนะครับ ประมาณนี้เรากด CS แล้วเนี่ยแต่เรากดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เรามากดแท่งถัดไปได้ครับ ตรงนี้เนี่ยทะลุแนวขึ้นไปแล้วนะครับ ที่ผมวงก่อนหน้าเนี่ยสังเกตดูไหมครับ แท่งเขียวกินแท่งแดงเนี่ย เห็นไหมแท่งเขียวกินแท่งแดงนะครับ แท่งถัดไปเนี่ยต้องกดขึ้นใช่ไหมแต่ผมกดลงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นโมเมนตัมขาลงมันก็ต้องลงสิแต่จริงๆแล้วนะครับกราฟมัน OTC เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับ ที่สี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ยผมมองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะวิ่งถึงบน แนวต้านยอดที่ 1 ถ้ามันถึงแนวต้านตรงนี้ปุ๊บมันอาจจะกลับลงมาต่อก็ได้ครับ เพราะว่าวัน OTC เนี่ยมันมักจะไปตามแรงเนาะ เห็นไหมครับ OTC ไม่มีอะไรแน่นอน เรากดตามเทรน มันก็แพ้ <laughs> เรากดสวนเทรนก็แพ้นะครับ แต่เกือบแพ้นะครับไม้นี้ ยังดีที่ชนะได้เนาะ โอเคไม้นี้ก็ ชนะไปครับ สังเกตดูครับเห็นไหมมันเป็นเทรนลงก็จริงแต่เรากดขึ้น ประมาณนี้ครับ ซึ่งวัน OTC ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะเราก็ต้อง ยังไงดีอะ ต้องทดลองนะครับ ต้องเทรดบ่อยๆนะครับ เพื่อเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องแก้สถานการณ์ยังไงนะครับ คู่เงินนี้นะครับ ผมบอกว่า NZD USD Put 2M นะครับ รอขึ้นไปแล้วกด SMA 5 หลอกอีกแล้วระวังด้วยนะครับ ผมบอกว่าอะไรครับ ผมบอกว่าเฮ้ย SMA 5 หลอก เห็นไหมครับว่าแท่งแดงเนี้ย จริงๆเราจะกด put ทันทีนะครับ แต่คือเราเปิดมาปุ๊บเราชะงักว่าเฮ้ย เส้น SMA5 มันไม่ลง พอมันไม่ลงแล้วเนี่ยเราก็จะชะงักว่าเฮ้ยเราจะกดดีไหมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยผมก็เจอบ่อยนะครับว่าเส้นมันหลอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันลงนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ นิดนึงนะครับ นิดนึง ไม้นี้ก็น่าจะ win นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไม้นี้ก็ win ไปนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคอร์สเรียนนะครับ หรืออยากจะรู้รายละเอียดคอร์สเรียนเนี่ยก็สามารถรอดูท้ายคลิปได้นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ เพื่อไปสอบถามในไลน์เนาะว่ามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ใครอยากศึกษาด้วยตัวเองเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ Number9 Option ของเราไว้ได้เลยนะครับไลน์นี้นะครับก็จะส่งคลิปบทความต่างๆนะครับให้กับคุณทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็กลุ่ม Facebook นี้นะครับ แนะนำว่าให้แอดไปเลยครับผม กลุ่มนี้เนี่ยก็จะส่งรูปภาพวิดีโอบทความต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรดเนี่ยให้คุณเนี่ยทุกๆวันเลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากเรียนเป็นคอร์สเรียนเนี่ยทาง Number9 Option ของเราเนี่ยมีคอร์สสอนฟรีนะครับ เรียกว่าคอร์สเรียน binary option ครับ สามารถแอดไลน์หรือแอด Facebook เนี่ยทักมาได้เลยนะครับผม ส่วนในการเรียนของเราเนี่ยก็จะเรียนเป็นแบบเลเวลครับ เลเวลที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นฐานต่างๆครับ เลเวลที่ 2 ก็คือจะเป็นในส่วนของ TSR MSR เส้น Trend Line เส้นนั่นนี่ครับ ส่วนเลเวลที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Indicator ครับ ก็แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำก่อนที่จะข้ามไปเลเวลอื่นนะครับ แล้วถ้าเรียนหมดแล้วเนี่ยทางแอดมินนะครับก็จะส่งคุณเนี่ยไปยังกลุ่ม VIP Signal ครับ Signal นี้นะครับเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่า Signal ขึ้น Signal ลงนะครับ ไม่ใช่เนาะเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากจะเรียนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับผม